เพื่อนๆคะ เพื่อนๆ เพื่อนนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆชอบกินซูชิไหมคะ <laughs>
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel <laughs> เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิวทาดาสิ่งนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เจ้านี้นะคะก็คืออุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราสามารถทำซูชิโรลได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองก็อันนี้เนี่ยบอกก่อนเลยค่ะว่าราคาถูกมากซอฟซื้อมาจากไดโซทุกอย่าง 60 บาท ใช่ค่ะใช่ ซึ่งอันนี้เนี่ยไปเจออยู่ในโซนที่เป็นอุปกรณ์ในครัวค่ะ แล้วซอฟมองว่ามันแบบเฮ้ยเก๋น่ารักนะคะ นี่เลยเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะชิดิน เอื้อเอื้อนี่เลยค่ะ ชืบเจเด นี่หน้าตาของมันมองแวบแรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นตัวไอ้กลิ้งจับฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยที่ตามทีวีไดเรกเขาจะชอบขายซาร่าจอร์จนี่ฝุ่นของคุณจะหายไปอะไรแบบนั้นแต่ไม่ใช่ค่ะ เจ้านี่เนี่ยจะมาทำให้เราสามารถทำซูชิม้วนๆได้อย่างง่ายขึ้นนี่เลยเหมือนอันนี้ม้วนแบบนี้เอาละค่ะและนี่ก็คือหน้าตาของเขานะคะ ให้ยนโฉมเล็กน้อย หมุนหมุนนะคะนี่ค่ะหมุนหมุน ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดออกมาได้แบบนี้ คือปกติเนี่ยเวลาเราจะทำซูชิม้วนๆเนี่ยเราจะต้องมี แผ่นไม้แล้วเราต้องมาแบบแกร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 บอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆมีตัวนี้เนี่ยหมดห่วงค่ะ ปัญหานั้นจะหายไปเฮ้ยอาจจะ inner มาเยอะมากนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า เครื่องมือช่วยทำซูชิสุดพิเศษตัวนี้จะช่วยได้จริงหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้ว ลุย ชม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 มาแล้วค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะมาทำซูชิกันในวันนี้นะคะ ก็เริ่มด้วยเลยเนี่ยแน่นอนเราต้องมีข้าวสวย สวยเหมือนคนทำ <laughs> ไม่มีใครชมตัวเองนะคะก็แล้วก็มีเกลือน้ำตาลน้ำส้มสายชูนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เราอยากจะปรุงรสข้าวนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะปูอัดค่ะลดราคา 30% ด้วย ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมคะว่าทำไมซอฟเลือกปูอัดมาเพราะ 30% ขอบคุณส่วนลดจาก Max Value นะคะ นี่เลยค่ะ 30% ปูอัดนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เราจะต้องมีสาหร่ายเอาไว้มาม้วนก้อนข้าวซูชิของเรานะคะ ก็เริ่มแรกเลยเนี่ยเรามาเริ่มจากปรุงข้าวก่อนไหมจริงๆมันอะไรก่อนอะไรหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าซอฟขอทำข้าวก่อนเลยแล้วกันนะคะ มา นี่เลยค่ะ ข้าว เอื้อก่อนอื่นเลยเราจะใส่น้ำส้มสายชูค่ะ เทน้ำส้มสายชูแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ <laughs> มันเล็กน้อยไหมเล็กนะคะ เล็กโอเคค่ะ ต่อมานะคะซอขอปรุงด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ แบบประมาณหยิบนึงหยิบนึง น้ำตาลเสร็จแล้วก็เกลือนิดนึง คือจริงๆซอฟไม่มั่นใจจริงๆเขาจะมีสูตรในการปรุงข้าวนะอันนี้ซอฟแบบตามใจตัวเองนะคะแล้วเราก็คลุกเลยค่ะให้เขาเข้ากัน คลุกให้เขาเข้ากันจริงๆเนี่ยซอฟว่าถ้าเกิดใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นจะดีกว่านะคะแต่ว่าซอฟมีแต่ข้าวสวยนะคะก็สวยๆไปก่อน <laughs> คลุกเลยค่ะไหน เฮ้ยหอมมันก็หอมข้าวอยู่แล้วนะซอฟว่าประมาณนี้แล้วกันนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวของเราเสร็จแล้วต่อมาเราก็ต้องมาเตรียมปูอัด ฉีกมาเลยนะคะ เอาปูอัดมาสัก2เส้น2เส้นได้แล้วค่ะ2เส้นอย่าลืมแกะพลาสติกไม่อย่างนั้นเราอาจจะได้กินพลาสติกทั้งปูอัดเฮ้ยปูอัดทั้งพลาสติก <laughs> งงเว่นเวอร์สับสนนะคะวันนี้นี่แกะออกมาก่อนนะคะวางไว้ก่อนเพื่อแบบตอนทำเราจะได้โปะเร็วๆนะคะปูอัดเสร็จเรียบร้อยต่อมาเราก็ต้องมาเตรียมสาหร่าย หยิบมาสักแผ่นหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ จึมจึมจึมต้องมั่นใจว่ามือไม่เปียกนะคะถ้ามือเปียกปุ๊บสาหร่ายจะเหี่ยว <laughs> เคยไหมมือเปียกๆจับสาหร่ายนะคะก็เดี๋ยวเราต้องมาวัดขนาดกันนิดนึงนะคะก็น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งของเจ้านี่นะคะครึ่งหนึ่งค่ะโอเคค่ะแชร์ อันนี้เป็นกรรไกรสำหรับใช้ในห้องครัวนะคะไม่ต้องเป็นห่วง จ้านี่ได้แล้วค่ะจริงๆซอฟเคยเห็นสาหร่ายที่เขาขายเป็นลักษณะขนาดนี้เลยก็มีนะคะแต่อันนี้ซอฟซื้อแผ่นใหญ่มาตัดแยกเองค่ะโอเคเมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะถึงตอนนี้เราก็มาหยิบเจ้าอุปกรณ์ทำซูชิเลยค่ะเราก็แค่ทำการเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ตักข้าวใส่ลงไปในช่องสีเหลืองๆก่อนนะเขาบอกมาอย่างนั้นนะคะซอฟก็ไม่เคยเราจะมาลองไปด้วยกันนะคะตักข้าวลงไปก่อน แกะนี่ ตักแบบนี้ ใช่ไหม <laughs> กินได้ใช่ไหมเนี่ยได้เสร็จแล้วเราก็ต้องบีให้เขาเต็มๆบีลงไปให้แน่นๆนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็เอาปูอัดนะคะของเราหรือจริงๆจะเป็นไข่หวานอะไรก็ได้นะคะใส่ลงไปเลยแบบนี้ นี่หุยมันเกิดมาคู่กันดูสิพอดีเป๊ะเลยตื่นเต้นค่ะพอเราใส่ปูอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็เอาข้าวมาโปะปิดอีกชั้นหนึ่ง นี่เลยค่ะโปะปิดนะคะโปะปิด นี่ถ้าเกิดมีถุงมือซอฟคงจะใช้มือไปแล้วนะคะซอฟใช้มือง่ายกว่านะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะก็คือใส่ข้าวใส่ไส้แล้วก็ใส่ข้าวค่ะแล้วเราก็ปิดเลยนี่งงใช่ไหมคะอ้าวแล้วสาหร่ายแล้วไม่ห่อหรอนี่เลยค่ะ step ที่สนุกที่สุดคือตรงนี้นี่เลยเราจะห่อสาหร่ายจากภายนอก อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็แค่เสียบลงไปตรงนี้ค่ะตรงนี้จะมีช่องเอาไว้เล็กๆแบนๆตรงนี้นะคะเอาไว้ใส่สาหร่ายถ้าพร้อมแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะนี่นะคะ1 2 3แอดเด นี่เลยเราใส่ลงไปแบบนี้ ใส่เข้าไปลึกๆ เสร็จแล้วเราก็ทำการเขย่าเลยค่ะเขย่าขึ้นลงเขย่าเขย่ามันเซียมซีเฮ้ยนี่ไงนี่ สาหร่ายหายไปด้านในค่ะเฮ้ยทีนี้เราก็มาดูด้านในกันเลยนี่ทุกคนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็1 2 3เจเดนนี่ห่อเสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้ดู จะเดินนี่เลยค่ะ60 บาทก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นได้อีก เฮ้ยเจ๋งอะ60 บาททำได้ขนาดนี้เลยเหรอดูสิคะดูสิคะด้านในมีปูอัดค่ะอ๋อนั่นน่ะตื่นเต้นนะคะตอนนี้ก็วางก่อนเลยค่ะแล้วก็นี่แล้วเราก็หั่นเลยมีดบ้านเราก็คมคม จะดา นี่เลยค่ะและเราก็จะได้ซูชิน่ารักห่อสวยๆแบบนี้เฮ้ยสนุกทำอีก <laughs> อะชัวพร้อมเขย่า เข้าไปแล้วนี่ ชิ้นที่สองพร้อม1 2 3จ้าดา สวยงามค่ะนี่เป็นนวัตกรรมที่มีตังค์แค่60 บาทไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรก็สามารถห่อซูชิได้อย่างสวยงามเป็นการห่อที่ไม่ต้องใช้ skill อะไรเลยจริงๆเขย่าอย่างเดียวเลยค่ะนี่ค่ะรอบนี้เนี่ยซอฟทำการใส่ปูอัดลงไป2ชิ้นนะคะนี่เอาละค่ะเราจะมาหั่นกันนะคะอึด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  นี่จ้าดา นี่เลยค่ะอุ้ยปูอัด2ชิ้นสวยมากน่ารักไหมล่ะคะ ปรบมือค่ะภูมิใจในฝีมือตัวเองนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรเลยก็ตามนี่ควรภูมิใจ เอาละค่ะแล้วพอเราม้วนและหั่นซูชิเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ต้องจัดจานเลยค่ะ เย้เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในครั้งนี้กับเจ้าเครื่องม้วนซูชิเขย่ามหาสนุก ถ้าเพื่อนๆถูกใจการรีวิวของซอฟในครั้งนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามซอฟได้ที่ตรงนี้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวสนุกๆจากซอฟก่อนใครเลยสำหรับสัปดาห์หน้าซอฟจะเอาอะไรมารีวิวอีกอย่าลืมติดตามชมวันอังคารทุ่มครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟและเครื่องม้วนซูชิและซูชิที่ซอฟม้วนแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน